สวัสดีนะครับผมทุกคนครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องของคุณชายกกนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับผม เทคนิคดีๆที่ว่าก็คือเทคนิคการเทรดที่เรียกว่า inside bar นะครับ นี่ครับ inside bar คืออะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูตัวอย่างกันนะครับผม inside bar ก็คือเราจะสังเกตเห็นแท่งเทียนแท่งหนึ่งนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับ มีขนาดใหญ่นะครับผม และแท่งเทียนต่อมาแท่งที่2นะครับจะมีขนาดเล็กนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ราคาปิดของแท่งเทียนแท่งที่2จะไม่สามารถที่จะปิดเหนือหรือว่าปิด ต่ำกว่าแท่งเทียนแท่งแรกได้นะครับผม นี่ครับมาดูตัวอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นแท่งนี้ไหมครับนี่ครับ แท่งนี้นะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นแท่งเทียนสีแดงหรือว่าแท่งเทียนสีเขียวนะครับเราจะใช้ได้หมดนะครับผมเราจะ ใช้ได้หมดนะครับก็คือเราจะหาว่าแท่งเทียนแท่งนั้นน่ะ มันมีขนาดใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะครับผมซึ่งสามารถที่จะ คุมได้ทั้ง แท่งเทียนแท่งที่2หรือแท่งที่3นะครับผมสามารถคุมได้หมดนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเราจะเห็นว่านี่ครับแท่งเทียนสีแดงนี่นะครับ เราจะเรียกแท่งนี้ว่าแท่ง Mother Bar นะครับผมส่วนแท่งที่2ตัวนี้นะครับ เราจะเรียกว่าแท่งของ inside bar นะครับซึ่งมันมีขนาด ที่ต่ำกว่าแท่งเทียนแท่งแรกนะครับผมนี่ครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับผม มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับผมนี่ครับ ตัวอย่างของการดู inside bar คร่าวๆนะครับผม นี่ครับเจอแล้วครับแท่งนี้ครับ นี่ครับแท่งนี้ก็ใช่นะครับผมนี่ครับ เพราะว่าราคาของแท่งที่2เนี่ยไม่สามารถที่จะปิดหรือว่า ทะลุ ด้านบนหรือว่าด้านล่างนะครับผมนี่ครับตรงนี้ก็ สามารถที่จะเรียกว่าเป็น inside bar ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบ นี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โดจิอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับผมแต่ว่าคนไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่ครับโดจิแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับนี่ครับ แต่มันจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะเดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างที่มันไม่ใช่นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะ อย่างเช่นอันนี้ครับอันนี้ใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ แท่งเทียนแท่งใหญ่นะครับแท่งสีเขียวนี่ครับ เรานับทั้งไส้เทียนด้วยนะครับผมนับทั้งเนื้อเทียนแล้วก็ไส้เทียนนะครับผมนี่ครับดูทั้งหมดนะครับ แท่งเทียนแท่งที่2นะครับมันปิดอยู่เหนือกว่าแท่งเทียนแท่งแรกนะครับก็คือมีราคาสูงสุด ทะลุแท่งเทียนแท่งแรกนะครับผมแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ แบบนี้เราไม่เรียกว่า inside bar นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเทรดกันนะครับวิธีการเทรดเราจะ สามารถเทรดยังไงได้บ้างนะครับผมวิธีการเทรดนะครับ ก็คือในเมื่อ เราหาแท่งเทียน Mother Bar เจอแล้วแล้วก็หาแท่งเทียน inside bar เจอแล้วนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ นี่นะครับแท่งสีแดงนี่นะ เป็นแท่งเทียน Mother Bar นะครับส่วนแท่งตัวนี้จะเป็น inside bar นะครับผมนี่ครับทั้งหมดนี่ครับกี่แท่งเนี่ยครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็น inside bar หมดเลย ทีนี้เราก็ตีเส้นนะครับตีเส้นนะ ตีเส้น ด้านบนกับด้านล่างนะครับ นี่ครับตีกรอบไปเลยนะครับว่าราคานี่ครับ เมื่อใดก็ตามที่ราคานะครับมีการทะลุจะเป็นด้านบนหรือว่าด้านล่างนะครับจะเป็นด้านบนหรือว่าด้านล่างนะครับ เราจะต้องรอให้แท่งเทียนแท่งนั้นนะจบแท่งซะก่อนนะครับผม ในตัวอย่างนี้นะครับจะเห็นได้ว่าราคามีการทะลุลงด้านล่างนะครับผมนี่ครับแท่งสีแดงนี้นะครับ เมื่อใดก็ตามที่ราคาของแท่งเทียนแท่งนี้ปิดนะครับเราจะทำการเข้านะครับในที่นี้ก็คือเราจะทำการเข้าออเดอร์ sell นะครับ เข้าออเดอร์ sell นะแท่งนี้นะครับผมนี่ครับแท่งนี้นะ ครับ ทีนี้จุด stop loss ของเรานะครับจุด stop loss ของเราเนี่ย โดยหลักทั่วๆไปแล้วนะครับเราจะเอามาวางไว้ที่บริเวณ ด้านบนของแท่ง mother bar นะครับ หรือบริเวณไส้เทียนของแท่ง mother bar ตรงนี้ก็ได้นะครับผมที่เราตีกรอบนี่นะครับนี่ครับ ตรงนี้นะฮะผมนี่ครับ เราก็ส่วน TP นะครับส่วน TP เราจะใช้ ตัว Fibonacci นะครับผมในการ วัดระยะนะครับผม TP ก็คือ R and ratio เนี่ยเราจะต้อง โดยหลักการทั่วๆไปอาจจะต้องเป็น1 ต่อ 1นะครับผมนี่ครับ เดี๋ยว ผมตีให้ดูนะครับผม นี่ครับเราเข้าที่แท่งนี้นะครับผมจบแท่งนั้นนะครับ ตัวส่วน stop loss ของเราก็อยู่บริเวณด้านบนนี้นะครับ นี่ครับบริเวณด้านบนนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ TP ทั่วๆไปนะครับผมเราจะต้องเป็น1 ต่อ 1นะครับตรงนี้เราเข้าออเดอร์ส่วนตัวนี้นะครับ Fibonacci 200นะครับผม Fibonacci 200นะครับ ซึ่งราคาก็มาถึงนะครับราคาก็มาถึงอยู่นะครับผม ไม้นี้เราก็จะได้กำไรนะครับผม ครับ ทีนี้นะครับผมทีนี้ ผมจะมีวิธีการ เทรดแบบง่ายๆนะครับผมแล้วก็เรา เสีย stop loss ได้ น้อยลงกว่าเดิมนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตัว inside bar ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นเทรน ขาขึ้นหรือขาลงนะครับเราดูได้หมดนะครับผม จะเป็นแบบ sideway ก็ได้นะครับผมเป็นแบบขาขึ้นก็ได้เป็นแบบขาลงก็ได้ก็คือเราจะดูแค่แท่งเทียนเฉยๆนะครับ เราจะดูแค่แท่งเทียนว่าแท่งเทียนแท่งนั้นน่ะมันเข้าเงื่อนไขของ inside bar หรือเปล่านะครับผม เลื่อนมานะครับ โอเค นี่นะครับ แท่งนี้นะครับแท่งสีเขียวนี่นะครับเป็น mother bar นะครับ เพราะว่าราคาของแท่งที่2นะครับราคาปิดนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาสูงสุดหรือว่าราคาต่ำสุดเนี่ย ไม่สามารถที่จะปิด ทะลุแท่งเทียนแท่งแรกแล้วก็คือแท่งของ master bar ได้นะครับผม ทีนี้นะครับก็คือเราดูนะครับว่าเราจะต้องรอนะครับว่าราคาแท่งเทียน แท่งไหนนะครับสามารถที่จะปิดทะลุไม่ว่าจะเป็นด้านล่างหรือว่าด้านบนนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับปิดทะลุด้านล่างนะครับผมเราก็ทำการเข้าออเดอร์ sell ได้เลยนะครับผม ทีนี้ที่ผมบอกไปนะครับว่า TP นะครับ TP เนี่ย TP นี่ก็ต้องเป็น1ต่อ1นะครับ เราก็ตีฟิโบนัชชีได้เลยนะครับส่วน stop loss ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่าเราจะทำการ เสีย stop loss ได้น้อยลงกว่าเดิมก็คือ เราจะเอา stop loss นะครับมาไว้ที่บริเวณ แท่งแรกก็ได้นะครับผมแท่งแรกเนี่ยครับที่เราเข้าออเดอร์นี่นะครับแท่งนี้นะ ที่จุดด้านบนนะครับผมของแท่งแรกก็ได้นะครับผมหรือว่าเราจะไว้ที่แท่งเทียนแท่งที่2ก็ได้นะครับผม นี่ครับ ตัว stop loss ของเรามันก็จะทำการที่จะเสียขาดทุนได้น้อยลงหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราจะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาตัว stop loss มาไว้ที่บริเวณแท่งของ master bar ก็ได้นะครับในที่นี้นะครับอาจจะมีการเสีย stop loss ที่ สูงไปบ้างนะครับผมเพื่อเป็นการป้องกันการเสีย stop loss ที่ ไม่จำเป็นนะครับ เราก็ล่นมาดูนี่นะครับล่นมาไว้ที่แท่งเข้าออเดอร์ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะล่นมาไว้ที่แท่งที่2นี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเทคนิคที่ผมแนะนำนะครับว่าในการเข้าออเดอร์ที่เราเสีย stop loss ได้ไม่สูงมากนะครับ เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะครับผม ส่วนจะ ใช้งานได้ ดีหรือไม่ดีก็ อยู่ที่วิจารณญาณของเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ได้บอกเทคนิคไปแล้วนะครับว่าการใช้งานการเทรดเป็นยังไงบ้างนะครับผม เทคนิคนี้ก็ เป็นเทคนิคที่ง่ายนะครับผมเป็นเทคนิคที่ง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับผมเราก็แค่หาแท่งเทียนแท่งใหญ่ๆนะครับ แท่งเทียนแท่งใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็แท่งที่2นะครับ แท่งที่2เนี่ยจะต้อง มีขนาดที่เล็กกว่าแท่งเทียนแท่งแรกนะครับแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเราจะดูที่จุดราคาสูงสุดกับราคาต่ำสุดนะครับแล้วดูแท่งที่2นะครับ แท่งที่2จะต้องมีราคาสูงสุดกับต่ำสุดที่ไม่ทะลุของแท่งแรกนะครับผมนี่ครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะเรียกว่าเป็น inside bar ก็ได้เลยนะครับผมนี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ฮะ แบบนี้ครับ ในตัวอย่างนี้ราคาทะลุด้านล่างนะครับราคาทะลุด้านล่าง ที่ผมบอกไปก็คือนี่ครับ ถ้าสมมุติว่าเราตั้งตัว stop loss ไว้ที่บริเวณ โดยหลักการแล้วนะครับ เราจะตั้ง stop loss ไว้ที่บริเวณของแท่ง master bar นะครับผม นี่ครับของแท่ง master bar แท่งนี้นะครับ แล้วทีนี้ราคานะครับเห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยปิดต่ำลงมาแล้ว เราก็จะทำการเข้า order sell นะครับ ทีนี้เราทำการเข้า order sell เนี่ยหน้าที่ราคาปิดนะครับ สมมุติว่าเราตั้ง stop loss ไว้ที่ด้านบนของแท่ง master bar แบบนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้ก็คือว่าเราจะทำการเสียนะครับเสีย ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ถ้าเรา เลื่อน stop loss ลงมาที่บริเวณแท่ง นี่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะแท่งนี้นะครับ ที่แท่งปิดนะครับที่แท่งปิดตรงนี้นะครับ เวลาราคามันขึ้นมานะครับเราก็จะทำการเสียได้ไม่เยอะนะครับผมนี่ครับเสียไม่มากนะครับ ทุกเทคนิคนะครับไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่ชนะได้ 100% นะครับผม มีแต่ว่าเราจะ ดูสถานการณ์ของราคานะครับว่าราคาณตอนนั้นนี่สถานการณ์เป็นแบบไหนนะครับผม ที่ใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆลองกลับไปใช้ดูนะครับผมลองกลับไปใช้ดูนะครับว่า ได้ผลยังไงบ้างนะครับผมยังไงก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเทคนิคดีๆในครั้งหน้านะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับขอบคุณครับผม